ท่านผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านกุ๊กชัยแตะเตี้ยมนะครับ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยผมเคยมาทานแล้วนะครับ หลายครั้งแล้วด้วย มีเมนูอยู่หนึ่งเมนูที่คิดว่ายังไม่เคยเจอที่ไหน อาหารมาก็เยอะแล้ว เป็นเมนูราดหน้าหัวปลานะครับ ยอดมากๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาราดหน้าหัวปลาเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ยังมีอีกเมนูนะ อร่อยถูกนะครับ บักกุเตนะครับ ซึ่งมีรสชาติของยาจีน แล้วก็เครื่องนี่ใส่ครบครันเลยทีเดียว ตามผม
ยังไง แต่เอาวะช่างมัน
อร่อยให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ
ให้อภัย เพื่อเธอกลับใจจะกลับมา เสียงหวานหวานจากปลายสายเธอว่าผิดไปขอโทษที ที่เธอทำไม่ดีอย่าถือสา แค่ได้ฟังก็ชื่นใจ ถ้าไม่ลงทายว่า
ท่านผู้ชมครับมาแล้วครับบักกุเตนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เครื่องเนี่ยมีเรียงเป็นแถวเลยนะฮะแล้วก็จะมีหม้อน้ำซุป เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับเสร็จถึงก็ตักน้ำซุปใส่โถดินแบบนี้โถดินเผาแบบนี้นะฮะแล้วก็เติมพวกไม่ว่าจะเป็นซี่โครงหมูนะครับ เป็นอันนี้เป็นฟองเต้าหู้นะฮะซี่โครงนี่ตุ๋นไว้เรียบร้อย มีกระเพาะหมูไส้หมูแล้วแต่จะเลือกเลยนะบางคนถ้าจะทานอะไรหรือไม่ทานอะไรหรือทานทั้งหมดก็สั่งได้เลยนะครับ ชิมกันดูดีกว่านะครับ ว่ารสชาติของเขาเป็นไงผมขออนุญาตเลย อันนี้เลยดีกว่า ซี่โครง ร้อนน่าดูนะครับ ว้า คือไม่ได้เปื่อยจนนิ่มไปเลยนะครับยังต่อสู้กับฟันเราได้อีกนะครับซี่โครงหมูที่ตุ๋นไว้ อย่างดีนะฮะนี่แล้วรสชาติของน้ำมัน ท่านผู้ชมอย่าอิจฉานะครับแบบเดินทางมาไกลวันหลังท่านผู้ชมเดินทางมาหาดใหญ่นะครับแวะมาได้นะครับที่ ร้านกุ๊กชัยแตะเตี้ยมนะครับ สุดยอดจริงๆผมรับประกันว่า เมนูนี้เนี่ยลองให้ผมการันตีที่อำเภอหาดใหญ่นะครับแล้วรับรองไม่ผิดหวัง มาถึงเลือกสั่งได้เลยเป็นบักกุเตนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในใส่อะไรบ้างเดี๋ยวคงต้องไปสืบกับเจ้าของร้านแล้วครับ
ลงทายว่า อภัยเธอนะเธอรักมัน
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องจิ๊บนะครับเป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
รุ่นที่สองค่ะ
รุ่นที่สองนะครับน้องจิ๊บครับที่ร้านเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ที่ร้านล่ะคะก็เปิดมาประมาณ12 ปีอะค่ะ
นานเลยทีเดียวขายอะไรบ้างครับ
ก็ที่หลักๆก็จะมีพวกติ่มซำอะนะคะ
ครับ
พวกติ่มซำมีขนมจีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่เตี้ยมนี่มันแปลว่าอะไรจานครับ
แล้วก็มีบากุเต แต่เตี้ยมมันก็แปลคือจริงๆติ่มซำมันก็แปลได้หลายความหมายแล้วแต่ชื่อนะคะแต่จริงๆมันความหมายเดียวกันก็คือพวกขนมจีบซาลาเปาหรือว่าอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับนี่ก็คืออาหารเช้าของนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยเมนูนี้ ติดใจมากเลย เขาตัวน้ำซุปเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างครับ
น้ำซุปเหรอคะน้ำซุปของเราเนี่ยจะเป็นใช้เครื่องยาจีนสดอะนะคะ มันจะมีหลายแบบอย่างมันจะมีหลายสูตรบากุเตจริงๆแต่ว่าสูตรของที่ร้านเนี่ยจะเป็นเครื่องยาจีนแบบสดล้วนๆแล้วซึ่งเอามาต้มแล้วเอามาเคี่ยวเอง
ครับอ๋อไม่ได้ใช้ที่แห้งๆที่สำเร็จรูป
ไม่ใช่
ผมก็ว่าไอ้ผมก็กินบักกุเตมาหลายร้านแต่ว่าที่นี่นะครับแบบรสชาติคือกินเข้าไปแล้วรู้ว่าเอ้ยมันมีอะไรที่มันไม่เหมือนทั่วๆไปนะครับคิดว่าเมนูนี้เนี่ยขายดีสุดไหม
ขายดีมากค่ะวันหนึ่งนี่ต้มหลายหม้อมาก
ผมเห็นแล้วมีเตาไปหลายสิบหม้อเลยนี่นะครับก็เป็น เคล็ดลับนะครับก็คือบักกุเตชามนี้นะครับใช้ยาจีนสดนะครับน้องกิ๊กก็เปิดเผยเลยแต่ว่าผมก็ยังนึกไม่ออกว่ายาจีนสดเนี่ยถ้าใครจะหาทำคงมันซื้อยากต้องสั่งพิเศษหรือเปล่าสั่งเฉพาะ
ต้องสั่งค่ะต้องสั่งของเรามันจะไม่มีแบบแพ็ครวมกันว่า คือชุดนี้ทำบากุเตะได้นะของเราจะแต่ละตัวนั้นเราจะสั่งมาแล้วก็เราเอามาผสมเอง
ตัวเยอะๆแล้วก็ ผสมเอง
ตามสัดส่วนนะคะแต่ของเราจะใส่เยอะกว่าถ้าเกิดมันเป็นสำเร็จรูปมันคือบางทีเครื่องยามันยังไม่ได้อะค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับติดตามนะครับว่าเทปหน้านอกจากเมนูบักกุเตแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งเมนูที่ผมไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกใบนี้ <laughs> ก็คือราดหน้าหัวปลาเอ๊ะ ยังผมเคย เจอที่ไหนไหมราดหน้าหัวปลา
ก็ ถ้านอกจากป๊าป๊าทำก็คงยังไม่เคยเจอ
ไม่เจอนะครับเดี๋ยวดูติดตามเทปหน้านะว่าราดหน้าหัวปลาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
จะลองให้อภัย เพื่อเธอกลับใจจะกลับมา